เลิกละลดปลดหนี้ด้วยสำนึกดีแผนดีและบริหารล้างดินที่พอกหางหมูมานานด้วยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน
ความสำเร็จของการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน สู่การเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการหนี้ ณ บ้านกุดเจริญ หมู่ สิบห้า ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี บ้านกุดเจริญก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีราษฎรอพยพมาจากบ้านโพไซ ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม มาตั้งรกรากถิ่นฐานบริเวณใกล้หนองกุด ชาวบ้านมีประเพณีนิยมที่โดดเด่นคือเทศกาลสงกรานต์ที่ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวอีสาน ชาวบ้านจึงได้นิมนต์พระไปทำบุญนอกวัด คือในบริเวณหนองกุด มีกิจกรรมก่อเจดีย์ทราย ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าประทาย จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่ากุดประทาย และมีการแยกออกเป็นสองหมู่บ้านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านกุดเจริญหมู่ สิบห้า อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน
ในการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชน ให้ความสำคัญในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อบริหารจัดการหนี้ในชุมชนนำไปสู่เป้าหมายการลดและปลดหนี้ให้กับคนในชุมชนได้อย่างเป็นระบบ ศูนย์จัดการชุมชนบ้านกุดเจริญ เป็นตัวอย่างศูนย์จัดการกองทุนของอำเภอเดชอุดม ที่สามารถบริหารจัดการหนี้ โดยมีการปรับโครงสร้างหนี้ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนทำให้คนในชุมชนสามารถลดและปลดหนี้ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบ จากความเข้มแข็งของคณะกรรมการที่ไม่หยุดพัฒนาและมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สร้างความไว้วางใจให้กับสมาชิกมีกิจกรรมส่งเสริมการออมไปพร้อมกับการลดหนี้ทำให้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดเจริญ เป็นต้นแบบของการบริหารจัดการหนี้ ถือเป็นความสำเร็จของการขับเคลื่อนงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
บ้านกุดเจริญมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดตั้งกลุ่มกองทุนต่างๆภายในหมู่บ้านมากมาย เพื่อนำเงินมาใช้ในการดำเนินกิจการกลุ่มภายในหมู่บ้าน ต่อมาคนในหมู่บ้านเป็นหนี้หมุนเวียนจนกลายเป็นหนี้สะสมจำนวนมาก จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกุดเจริญ เป็นกองทุนใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เป็นแกนนำในการจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินให้กับคนในชุมชน
ค่ะ กลุ่มออมทรัพย์ก็ในรูปแบบของไอ้ศูนย์จัดการ หนี้ชุมชนนะคะ คือเป็นแกนหลักแล้วก็ ช่วยไอ้ในชุมชนคือการปลดหนี้แล้วก็ช่วยในด้านการพัฒนาแล้วก็ ยืมไปประกอบอาชีพแล้วก็ ลดต้นทุนได้แล้วก็ เป็นการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชแล้วก็ที่มี ปลดหนี้ได้ทุกปีนะคะก็มีครัวเรือนตัวอย่างอยู่หลายครัวเรือนอยู่นะคะที่ที่ปลดหนี้ได้ในส่วนนี้นะคะสำหรับของกลุ่มศูนย์จัดการหนี้ชุมชนบ้านกุดเจริญค่ะ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดเจริญ มีสมาชิกจำนวน สิบห้า กลุ่มองค์กร มีการบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งด้านข้อมูลเงินทุน เพื่อบริหารจัดการหนี้ด้วยการส่งเสริมให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการ ปรับโครงสร้างหนี้ตามศักยภาพของครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นการยืดหนี้ การพักหนี้ และการรีไฟแนนซ์ รวมถึงการส่งเสริมการออม โดยมีเป้าหมายหลักคือลดและปลดหนี้ให้กับคนในชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมการสร้างอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชน มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้วยการจัดทำโครงการขยะทองคุ้มครองชีวิต เพื่อช่วยเหลือสมาชิกผู้เสียชีวิต
นะครับกองทุน ขยะทองคุ้มครองชีวิตบ้านกุดเจริญครับก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เดี๋ยวนี้มีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยแปดคนนะครับเพื่อให้ ชุมชนเฮาเพื่อเป็นสวัสดิการนะครับในการเสียชีวิต นะครับ ซื้อขยะ รับซื้อขยะนำชุมชนนั่นแหละให้ชุมชน เฮา มีสวัสดิการในการ เสียชีวิตไปนะครับอาจจะได้ เงินตัวนี้แหละนะหักหักเขานะครับศพละห้าสิบบาทนะครับเป็น เงินฌาปนกิจนะครับ ในชุมชนเฮา
ผลจากการดำเนินงานทำให้มีครัวเรือนที่สามารถลดและปลดหนี้ที่เป็นผลจากการขับเคลื่อนของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดเจริญ ดังนี้
ครัวครัวเรือนตัวอย่างนะคะ ที่ยืมเงินจากออมทรัพย์แล้วมาไอ้ประกอบอาชีพไอ้เสริมนะคะ คือไอ้เลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชแล้วก็ผักสวนครัวลวกกินได้นี่นะคะ
ผมไสวศรีท้าวครับ เป็นผู้หนึ่งมีหนี้ออมทรัพย์นี่แหละหนี้นั่งใกล้บ่มีหรอก <laughs> ปุ๋ยซื้อหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะงัวอีกสี่ตัวไก่ เลี้ยงก็ ใส่ผู้ปีอยู่หรอกเงินก็ได้ <laughs> ใส่เพิ่นก็ยืมไม่อีกคือเก่าหั่นล่ะ นี่ก็ลดลงเรื่อยๆหรอกลดลงมาเรื่อยนะหันเดี๋ยวหน่อยก็ค่อยปลดออกไป
เจ้านางสาวจินดาทาทองคำนะคะ เป็นบุตรสาวของคุณแม่บัวพันธ์ทาทองคำค่ะ ที่แม่ได้กู้เงินจากออมทรัพย์มาเพื่อมาทำการเกษตร เป็นรายได้เสริมคือการเลี้ยงไก่ไก่ไข่นะคะ ก็จะมีไก่ไข่สิบห้าตัวรอบแรกที่ลงไว้ ก็ทำให้ครอบครัวของเรามีรายได้เสริมและมีกินค่ะ หลังจากที่เรากินเราก็จะมีการจำหน่ายไข่ไก่ค่ะ ก็จะได้เดือนละประมาณถึงเกือบถึง สองพัน ค่ะ ก็หักค่าใช้จ่ายที่ซื้อหัวอาหารแล้วก็อาหารเสริมให้ไก่ก็มีเหลือใช้จนทำให้ครอบครัวเราลดหนี้จากปลดหนี้ได้จากออมทรัพย์ค่ะ
นี่คือผลสำเร็จของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดเจริญ ที่สามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านหนี้สินของคนในชุมชน ด้วยการออมเพื่อลดและปลดหนี้ ถือเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบที่เกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจจากหลายฝ่ายที่สร้างสุขให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชน และชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ จนต่อยอดเป็นชุมชนที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดเจริญ ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ